โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของทางเกม Roblox ใน Map Stands Awakening กันอีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนวิธีการทำในส่วนของ Stands ที่มีชื่อว่า Made in Heaven นั่นเองนะทุกคนอ่าเราก็จะมาสอนวิธีการทำนั่นเอง โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะทุกคน โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับในส่วนของวิธีการทำในส่วนของ Made in Heaven เนี่ยทำยังไงนั่นเองเนาะ โอเคนะทุกคนในส่วนของ Stands แรกเลยเนี่ยที่เราจะต้องมีเลยนั่นเองนะทุกคนนั่นก็คือในส่วนของ Stands ที่มีชื่อว่า White Snake นั่นเองนะทุกคนอ่าในส่วนของ White Snake เนี่ยหาได้จากอะไรเนาะหาได้จาก Arrow ธรรมดาเลยนั่นเองนะทุกคนสำหรับในส่วนของธนูธรรมดาเนี่ยมีโอกาสที่จะออก White Snake เนี่ยอยู่ด้วยกันสองแบบนั่นเองนะทุกคน นั่นก็คือ White Snake แบบธรรมดาที่เรากำลังใช้อยู่ณขณะนี้เลยนั่นเอง มีโอกาสออกจากธนูธรรมดาเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะ ตัวในส่วนของ White Snake อีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือ White Snake Alternative Universe ซึ่งโอกาสที่จะออกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วขอบอกไว้เลยว่า White Snake เอ ยู ตัวนี้เนี่ยโหดมากๆเลยนั่นเองเนาะ แต่ว่าโอกาสที่จะออกจากลูกศรธรรมดาเนี่ยโอกาสมันก็น้อยพอสมควรเลยนั่นเอง ถ้าได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของ White Snake เอ ยู ให้นั่นเองนะทุกคน แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการทำในส่วนของ Made in Heaven แล้วกัน และก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไอเทมที่เราจะเอามาใส่ให้กับ White Snake ของเรานั่นเองนะทุกคน นั่นก็คือในส่วนของไอเทมที่มีชื่อว่า Dio's Diary นั่นเอง ให้เราเนี่ยหาในส่วนของ Dio's Diary นั่นเองนะทุกคนมาใส่ให้กับ White Snake นั่นเอง ซึ่งขอบอกเลยว่าถ้าเราเนี่ยนำในส่วนของ Dio's Diary มาใส่ให้กับ White Snake โอกาสที่จะติดในส่วนของตัวละครที่เราจะได้ตัวต่อไปเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองแบบนั่นเอง โอเค ในส่วนของแบบแรกเลยเนี่ย ถ้าเรานำในส่วนของ Dio's Diary มาใส่ให้กับ White Snake เนาะ โอกาสที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะออกในส่วนของ C Moon นั่นเอง ซึ่งเป็น C Moon ด้านธรรมดานั่นเองนะทุกคน แต่อีก สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดเหมือนกันสำหรับในส่วนของ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าเรานำในส่วนของ Dio's Diary มาใส่ให้กับ White Snake นะ เราก็มีโอกาสที่จะติดในส่วนของ Eva C Moon นั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ดูว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงนะ ในส่วนของ Eva C Moon นั่นเอง หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน คล้ายๆกับในส่วนของ C Moon เลย แต่ว่ามันเนี่ยมีเป็นในส่วนของ Shiny Stand นั่นเอง แล้วก็สีที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะทุกคน อ่า โอเค ต่อไปเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำการใส่พร้อมกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็มีในส่วนของ Diary อยู่ด้วยกันสองเล่มพอดี ดูซิว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสติดเป็น Eva C Moon หรือเปล่านะ สาม สอง หนึ่ง อึ๊บ ไหนดูซิเราได้อะไร อ่ะ เราได้ในส่วนของ C Moon ธรรมดานั่นเองนะทุกคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ต่อไปเลยเนี่ย เราก็จะต้องหาไอเทมอีกชิ้นหนึ่งเพื่อที่จะทำในส่วนของ Made in Heaven นั่นเองนะ ก็คือ Dio's Diary นั่นเองอีกแล้วนะ อ่ะ ก็ต้องหาในส่วนของ Dio's Diary มาสองเล่มนั่นเองนะทุกคน เอามาใส่ให้กับ White Snake แล้วก็ต่อไปก็ต้องเอามาใส่ให้กับ C Moon ด้วยนั่นเอง โอเคนะทุกคน พอเราเนี่ยหาในส่วนของ Dio's Diary เล่มที่สองเจอแล้วเนาะ ให้เราเนี่ยมาใส่ให้กับ C Moon ธรรมดานะ สามารถใส่ได้กับ C Moon ธรรมดาเท่านั้นเนาะ โอเค ในส่วนของ C Moon เนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดในส่วนของ Made in Heaven สอง รูปแบบเลยด้วยกันนั่นเอง ในส่วนของ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเรานำในส่วนของ Dio's Diary มาใส่ให้กับ C Moon โอกาสที่จะติดในส่วนของ Made in Heaven ธรรมดาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง แต่ถ้าเราเนี่ยนำในส่วนของ Dio's Diary มาใส่ให้กับ C Moon อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีโอกาสที่จะติดในส่วนของ Made on Hallows Eve นั่นเองนะทุกคน เออ ซึ่งบอกเลยว่าในส่วนของ Stand ตัวนี้เนี่ย คือมันเท่มากๆ อันนี้ขอบอกไว้เลยเนาะ อยู่ในหมวด Shining Stand นั่นเองนะทุกคน เป็นในส่วนของธีมวันฮาโลวีนนะทุกคนที่แบบว่าไอ้เจ้า Made in Heaven เนี่ยจะมีในส่วนของหัวฟักทองมาใส่ให้นั่นเองนะ เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรเท่อะทุกคน มีแบบว่าผ้าคลุมด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ epic จริงๆในส่วนของ Made on Hallows Eve นะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่าเราเนี่ยจะได้มาหรือเปล่าในส่วนของ Made on Hallows Eve นะ ปุ๊บ สาม สอง หนึ่ง อืม ได้อะไรอ่ะ
メイドインヘブン。
อืม <laughs> เราได้มาในส่วนของ Made in Heaven ธรรมดานั่นเองนะทุกคน อ่ะ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้สอนวิธีการทำในส่วนของ Made in Heaven ให้แล้วนั่นเองทุกคน เออ ในส่วนของหน้าตาของ Made in Heaven ก็หน้าตาจะประมาณนี้เลยนั่นเองนะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลองดูในส่วนของสกิลต่างๆของไอ้เจ้า Made in Heaven กันเลย โอเคนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของสกิลต่างๆของไอ้เจ้า Made in Heaven เนี่ย เราก็จะมาบอกในส่วนของค่า stats ของมันก่อนเลยละกันนะ ในส่วนของค่า stats ของไอ้เจ้า Made in Heaven เลยเนี่ย Destructive Power อยู่ที่ระดับ B นั่นเองเนาะ ค่า speed หรือความเร็วน่ะอยู่ที่ Infinity เลยนั่นเอง ก็คือในส่วนของ Made in Heaven จะเน้นในส่วนของความเร็วเนาะ อ่ะ ก็ไม่แปลกที่ speed จะเป็นในส่วนของ Infinity ไม่มีขีดจำกัดนั่นเอง แล้วก็ความทนทาน Durability อยู่ที่ระดับ A นั่นเองเนาะ โอเค ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของสกิลต่างๆของไอ้เจ้า Made in Heaven กันเลยดีกว่า โอเคนะทุกคนในส่วนของสกิลแรกเลยเนี่ยก็คือสกิล E นั่นเองนะ Right Arm Slice เนาะ Made in Heaven does a quick slice with its right arm which does a good chunk of damage and very fast นั่นเอง ในส่วนของ Made in Heaven เนี่ยจะทำการฟาดฟันด้วยแขนขวาอย่างรวดเร็วนะทุกคน ซึ่งสร้างความเสียหายได้มาก และก็มีความเร็วมากในการที่แบบว่าสร้างความเสียหายตรงนี้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูดีกว่าว่าสกิล E ของนางจะทำ damage สร้างความเสียหายเท่าไหร่เนาะ โอเค สาม สอง หนึ่ง อ่าทำ damage ไป สี่สิบห้า นะทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่รุนแรงอยู่เหมือนกัน cooldown ประมาณเกือบ ห้า วินาทีนั่นเองนะ เออสำหรับในส่วนของสกิล E นี่ก็คือแบบว่าสร้างความเสียหายรุนแรงแล้วก็เร็วมากเลยทุกคน อีกรอบนึง ชึบ อ่าเรียบร้อย นี่ศัตรูก็จะกองลงไปด้วยนั่นเองนะ cooldown ประมาณ ห้า วินาทีเนาะสำหรับในส่วนของสกิล E สำหรับในส่วนของสกิลต่อไปเลยเนี่ยก็คือสกิล R นั่นเอง left arm slice เนาะ Made in Heaven does a quick slice with its left arm which does a good chunk of damage and very fast นั่นเอง ในส่วนของ skill R เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ skill E เป๊ะเลยนั่นเอง แค่เปลี่ยนจากแขนขวาเนี่ยเป็นแขนซ้ายเท่านั้นนั่นเองเนาะ สร้างความเสียหายได้แรงแล้วก็มีการโจมตีที่เร็วมากๆเลยนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูในส่วนของ skill R เนาะสาม สอง หนึ่งอึ๊บ สร้างความเสียหาย damage สี่สิบห้า เท่ากันเดะเลย cooldown ก็เท่าเดิมเลยนั่นเอง ห้า วินาทีเนาะ นี่ ประมาณนี้เลยนั่นเองสำหรับในส่วนของสกิลต่อไปเลยเนี่ย นั่นก็คือสกิล T นั่นเองนะทุกคน Stacks of Knives เนาะ The user throws three knives which deal great damage. If all three of them hit when time is accelerated, this does not have a cooldown. ในส่วนของสกิล T เนี่ย เราเนี่ยจะทำการขว้างมีดไป สาม เล่ม ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างมากหากโดนในส่วนของมีดทั้ง สาม เล่มเลยนั่นเอง แล้วก็เมื่อเวลาถูกเร่งเนี่ย ในส่วนของสกิล T จะไม่มี cooldown นั่นเองนะทุกคน ไอ้ยะ ธรรมดาซะที่ไหนล่ะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราจะลองดูในส่วนของสกิล T ดูสิสาม สอง หนึ่ง นี่เลยทุกคนสร้างความเสียหายเล่มละห้า damage นะ นี่ cooldown ถ้าอยู่ถ้าเราเป็นแบบไม่ได้เร่งเวลามันก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง วินาทีได้นะ เห็นไหมทุกคน เออ จะสร้างความเสียหายอยู่ที่เล่มละห้า damage เลยนั่นเองเนาะ อันนี้คือเรายังไม่ได้ทำการเร่งเวลานั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสกิลต่อไปกันเลยดีกว่า ถ้าถึงในส่วนของสกิลเร่งเวลาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะกลับมาลองในส่วนของสกิล T อีกครั้งนั่นเองเนาะสำหรับในส่วนของสกิลต่อไปเลยเนี่ยก็คือสกิล F นั่นเองนะทุกคน Trot Slice Dash เอง Made in Heaven dashes at max speed, slicing everyone in its path, dealing sixty damage เอง ในส่วนของสกิลนี้เนี่ย Made in Heaven จะทำการ dash ด้วยความเร็วนั่นเองเนาะทุกคน แล้วก็ใครที่อยู่บริเวณนั้นนะถ้าเรากด F เนี่ย เราก็จะทำการเฉือนทุกคนที่ขวางทางนั่นเองนะทุกคน สร้างความเสียหายอยู่ที่ damage หกสิบ นั่นเอง ซึ่งเป็นอะไรที่แรงอยู่เหมือนกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ สาม สอง หนึ่ง อืม เห็นปะอันนี้คือในส่วนของ dummy โดน damage ไป หกสิบ damage เลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราจะลองอีกสักรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยดู cooldown ไม่ทันนั่นเองนะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าวิได้นะ ถ้าเราเห็นแบบแวบๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกสักรอบนะ คือเราจะทำการ dash ไปข้างหน้า คือจะ dash คือเราต้องเล็งดีๆทุกคน แล้วก็ถ้าเราศัตรูเนี่ยจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ damage หกสิบ เลยนั่นเอง โอเค สาม สอง หนึ่งปึ๊บ นี่เลยทุกคน cooldown ประมาณ ยี่สิบสาม วิเกือบ ยี่สิบสี่ วิอะเออประมาณนั้นนะในส่วนของสกิล F เนาะโอเคทุกคนในส่วนของสกิลต่อไปเลยนั่นก็คือสกิล H นั่นเอง Time Acceleration อ่าในที่สุดก็มาแล้ว เดี๋ยวเราจะได้มาลองในส่วนของสกิล T ไปด้วยเลยนั่นเอง Made in Heaven accelerates time and everything become faster. The user speeds up and all time stops are much faster. They don't even last a second. ในส่วนของ skill H เนี่ยก็จะเป็นการเร่งเวลานั่นเองนะทุกคน Made in Heaven จะทำการเร่งเวลาและทุกอย่างเนี่ยจะเร็วขึ้นด้วยนั่นเองเนาะ เราซึ่งเป็นผู้ใช้ในส่วนของ Stands Made in Heaven เราก็จะมีความเร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะทุกคน อ่า โอเค เราจะมาลองดูในส่วนของ skill H กันว่าจะเป็นยังไงเนาะ cooldown มันจะประมาณเท่าไหร่ สาม สอง หนึ่ง กด H นะทุกคนนี่ทุกคนเห็นปะพอเราทำการกดหยุด คือทำการเร่งเวลาเนี่ย เราจะสามารถกด skill T ได้แบบว่าไม่มี cooldown เลยทุกคน สร้างความเสียหายอยู่ที่ หกจุดห้า แล้วคือบอกเลยว่าการเร่งเวลาเนี่ยนานพอสมควรเลยนะ ของไอ้เจ้า Made in Heaven เนาะ นี่ประมาณนี้เลยเห็นปะนี่รัวๆ คลิกรัวๆ กด T รัวๆเลยทุกคนไม่มี cooldown ชึบชึบประมาณนี้เลยเนาะที่เขาได้บอกไปนั่นเอง แล้วพอเรากดในส่วนของ skill H เราเนี่ยจะทำอะไรได้แบบว่าเร็วขึ้นมากเลยนั่นเองเห็นปะเออ เร็วมากจริงๆ นี่ ประมาณนี้เลยนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันว่า cooldown ของนางประมาณ ห้าสิบ วินาทีได้นั่นเองเนาะ Time Accel นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นสกิลที่ดีมากๆเลยนั่นเองเนาะสำหรับในส่วนของสกิล H เดี๋ยวไปลองดูในส่วนของสกิลต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับในส่วนของสกิลต่อไปเลยเนี่ยก็คือสกิล B นั่นเองนะทุกคน Prime Number Counting นั่นเองนะ ในส่วนของสกิล B เนี่ย the user desummons Made in Heaven and starts counting. If they were to be hit by a non over heaven stand, the user would teleport back and forth around them, hitting them multiple times. ในส่วนของสกิลนี้ก็มีความงงๆอยู่เหมือนกันนั่นเองนะ เห็นเขาบอกว่าสกิล B น่ะผู้ใช้เนี่ยจะยกเลิกการอัญเชิญ Made in Heaven นะ แล้วก็จะเริ่มทำการนับนั่นเองนะทุกคน ถ้าพวกเขาถูกตีด้วย Stand Over Heaven ใช่ไหมผู้ใช้เนี่ยจะ teleport กลับไปกลับมารอบตัวพวกเขาโดยตีพวกเขาหลายครั้งด้วยอ๋อสำหรับในส่วนของสกิลที่เขาบอกมาเชิงประมาณนี้เดี๋ยวเราจะต้องลองมาดูกันนะ อืมเหมือนมันจะส่งผลต่อ Stand ที่เป็นพวก Over Heaven นะทุกคน เดี๋ยวขอลองดูหน่อยสิว่าถ้า counting มันเป็นยังไงอะชึบ
さん、ご、なな、じゅういち、じゅうさん、じゅうなな、
ไอ้ยะ
じゅうきゅう、にじゅうさん。
อืม ในส่วนของ cooldown นี้เนี่ยสกิล B เนี่ย cooldown ประมาณเกือบจะ สามสิบ วินาทีได้นั่นเอง คือในส่วนของสกิลนี้เนี่ยมันก็จะทำการนับตัวเลขนั่นเองนะทุกคน แล้วก็มันมันจะส่งผลต่อเอ่อพวก Stand ที่เป็น Over Heaven นั่นเองนะ อืม โอเคแต่เราจะไปดูในส่วนของสกิลต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับในส่วนของสกิลต่อไปเลยเนี่ยก็คือ H บวก J ลบเหรอ อืม ในส่วนของสกิลนี้ Universal Reset Made in Heaven resets all of time itself resetting everyone stands for ninety seconds ในส่วนของสกิลนี้เนี่ย เห็นเขาบอกว่า Made in Heaven เนี่ย จะทำการรีเซ็ตจักรวาลนั่นเองนะทุกคน เวลาทั้งหมดเนี่ย คือถ้าเรากดในส่วนของ H บวก J ลบไปเนี่ย จะทำการรีเซ็ตจักรวาลถูกไหมทุกคน แล้วก็จะทำการรีเซ็ต stand ของทุกคนเลย เป็นเวลา เก้าสิบ วินาทีนั่นเอง ไอ้ยะ ในส่วนของสกิลนี้นี่น่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่ามันเป็นยังไง H J ลบใช่ปะอุ๊ย เมื่อกี้เราลองเผลอกดสกิลอะไรไปเนี่ย สกิล V ใช่ปะเออ เดี๋ยวเราค่อยมาลองต่อ H กับ J เหรอ เดี๋ยวดูซิ นี่ปะ H J ลบ อันนี้หรือว่าเรากดแค่สกิล H หรือเปล่าวะ H J ลบ อืม อันนี้น่าจะไม่ใช่การรีเซ็ตจักรวาลนะทุกคน ถ้าให้เราพูดเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองกดใหม่ดูซิมันจะมีในเทโลเห็นเขาว่าให้กด H แล้วก็ J ลบนั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยมาลองดูกันใหม่ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของการเร่งเวลาเฉยๆ โอเค เดี๋ยวเรารอ cooldown ของมันก่อนเนาะ อันนี้เราก็มาลองในเซิร์ฟหลักแล้วนะทุกคน รู้สึกว่า Made in Heaven อะพอเรากด H บวก J ไปนะ มันเหมือนจะไม่ยอมรีเซ็ตจักรวาลให้นั่นเองนะ เออ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมถึงกดไม่ได้ อันนี้คือเราอยู่ในเซิร์ฟหลักแล้วนะทุกคน คือเราในเซิร์ฟ private แล้วมันไม่ติดไง อ่า ก็เลยเรามาดูในส่วนของเซิร์ฟหลักดู คิดว่ามันน่าจะสามารถรีเซ็ตได้แต่มันก็ไม่ได้นะ วิธีการที่เราจะทำการรีเซ็ตจักรวาลที่เห็นในเทโลบอกมันก็คือการที่เราเนี่ยทำการกด H กับ J นั่นเองเนาะ หรือว่าเราเนี่ยทำการกด H แล้วก็สแปมตัว J ไปนั่นเอง อืม ใครที่ หรือว่ามันโดนเอาออกไปแล้วหรือเปล่าทุกคน อ๋อ วุ่นวายจริงๆเลยนะในเซิร์ฟหลักเนี่ยทุกคน เออ ใครรู้เกี่ยวกับในส่วนของข้อมูลการรีเซ็ตจักรวาลของไอ้เจ้า Made in Heaven เนี่ยก็สามารถบอกได้นั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของสกิลต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของสกิลสุดท้ายแล้วนั่นเองก็คือสกิล V นั่นเองที่เราทำการกดไปนั่นเอง คือ Light Speed Teleport นั่นเองเนาะ Made in Heaven teleports ahead. This works like King Crimson's time skip but a larger radius and shorter cooldown นั่นเอง ในส่วนของสกิลนี้เนี่ยสกิล V ของไอ้เจ้า Made in Heaven จะเป็นการ teleport ด้วยความเร็วแสงนั่นเอง Made in Heaven เนี่ยจะทำการ teleport ไปข้างหน้านะทุกคน การทำงานในรูปแบบนี้เหมือนกับการข้ามเวลาในส่วนของ King Crimson เลยนั่นเองนะทุกคน เออ แต่ว่าจะมีในส่วนของรัศมีที่ใหญ่กว่า แล้วก็ cooldown ที่สั้นกว่า King Crimson นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะกดดูเนาะสาม สอง หนึ่ง มันจะไกลขนาดไหนเชียว ประมาณนี้ได้ปะอ๋อ ก็คือเร็ว cooldown ประมาณเอ่อเกือบจะสองวินาทีได้นะทุกคน เห็นปะมันจะมีแสงสีขาวออกมาเนี่ย เห็นปะนี่ประมาณนี้เลยทุกคน เออ อย่างเจ๋งเลยอะ Epic อยู่ Epic อยู่ในส่วนของ skill นี้นั่นเองเนาะ เออ โอเคนะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเอง ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดเกี่ยวกับการในส่วนของรีวิว Made in Heaven ก็ต้องขออภัยด้วยนะ สามารถบอกกันได้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน